มื้อวานวันหยังฮือวันพฤหัสบดีอยู่บ่ฮือโอ้ยก็แม่นละเนาะเบิดมื้อเลยยาย <laughs> แถมยังเป็นวันพ่ออีกต่างหากนี่เบิ่งคนน้อยไปพ้อตุ๊กตาสองตัวนี่เพิ่นว่ามักคักว่าซั่นงามหลายโอนซ่อนหลาย <laughs> เทิงยืนเบิ่งตุ๊กตาเทิงยืนเบิ่งโทรทัศน์เมื่อวานนี้พานางไปย่างห้างจ้าอยู่ซีคอนสแควร์พอดีเขาเจ้ามีงานพร้อมตอนแรกก็บ่ฮู้ดอกว่าเขาเจ้ามีงานแต่ว่าย่างไปเรื่อยๆย่างไปจังซี่ล่ะพี่น้องไปฮอดหม้องเขาเจ้าขายคอนโดบัดทีนี้สุสิซื้อคอนโดซั่นติพ่อกับลูกสองคนนี่เอ้ยห้องอยู่นี่สุกระจายให้มันเบิดซะเถาะ <laughs> สูยังสิอยากไปซื้อใหม่อยู่เบิ่งเนี่ยสูคิดว่ามันราคาเท่าใดนี่นะสูหั้นละฟ้าวย่างหนีนั่นพนักงานเห็นก็มาแนะนำได้บัดนี้นี่เอาไปหม้องพุ่นก็ได้ค่ะไปเบิ่งหม้องพุ่นยังชัดเจนเพิ่นว่าโอ้ย <laughs> อันนี้ก็บ่รอช้าย่างไปเบิ่งละอย่าเด้อฟ้าวย่างหนีเด้อแม่กับฟ้าวสะกิดหนีไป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 ย่างไปหม้องอื่นแม่วางพอย่างมาสักพักก็มาเห็นคุณลุงคนนี้กำลังเอาอีหยังอังไฟอยู่นี่ล่ะเออเราเฮ็ดอีหยังอยู่น่าสงสัยสิแม่นเราเผากาแฟบ่ซั่นเด้แม่นล่ะจ้ามันคือร้านขายกาแฟจ้าพอเห็นแล้วเอามันมีงานอีหยังอยู่ในนี่ย่างไปเบิ่งกันนะเพื่อมันมีอีหยังเป็นตาน่าสนใจอีกว่าซั่นแง่ปานใดก็สร้างคนหลายปานใดก็สร้างหมุนไปล่ะพี่น้องเอ้ยก็ได้ย่างนำก้นละย่างไปเบิ่งกันนะข่อยก็อยากฮู้คือกันละมันมีงานอีหยัง พอแต่ย่างเข้ามามีการขายผักพร้อมเออแล้วก็เป็นผักแปลกๆเหมือนเป็นผักท้องถิ่นแม่พี่น้องย่างเข้ามาอีกเอาเห็นเสื้อผ้าโอ้ยข่อยฮู้แล้วมันเป็นงานของทางภาคเหนือนี่ล่ะพี่น้องมันเป็นประเพณีอีหยังของเขาเจ้านี่ล่ะเอาย่างเบิ่งกันนะเพื่อมีอีหยังเป็นตะกินสิได้ซื้อกินติดไม้ติดมือกันนะว่าซั่นย่างไปโอ้ยพี่น้องมันบ่แม่นแนวที่ข่อยสิกินได้จักอย่าง
แต่ผู้พาย่างหาก็ยังบ่สิ้นหวังโอ้ยอันนี้มันกินได้อยู่ติคือพาข่อยแวะ โอ้ยมันกินบ่ได้เดี๋ยวนี้มันเป็นสูตรอีหยังนี่เออกินบ่ได้ก็ย่างเบิ่งหั่นล่ะว่าซั่นเพิ่นมาพ้อยายอันนี้เพิ่นบอกว่าอุ๊ยนึกว่าตุ๊กตากำลังจะจับดูเพิ่นว่า โอ้ยคนคักๆได้ดีนั่งโคโลเฮ็ดตาเหลี่ยมแมบแมบอยู่โอ้ยพ่อใหญ่เอ้ยเจ้าก็สิบ่เบิ่งดีๆแน่เนาะนี่นี่นี่พ่อแนวเป็นตะกินได้แล้วตินี่เพิ่นพาข่อยจอดแวะแล้วมาเบิ่งกันน่ะเราสิพาข่อยซื้ออีหยังไปกินมาเบิ่งกันน่ะไสเป็นตะกินบ่แนวกินเป็นอีหยังโอ้ยมันบ่แม่นเด้นี่เขาเจ้าเจาะกะลาอยู่โอ้ยเพิ่นเฮ็ดโคมไฟ มันบ่แม่นแนวกินเด้นี่โอ้ยเฮ็ดแบบโบราณเลยตัวนี้เนาะเบิ่งเบิ่งแล้วจากบรรยากาศต่างๆจากสิ่งของจากเสื้อผ้าหน้าแพรหรือว่าหลายๆอย่างเนาะพี่น้องข่อยคิดว่าน่าจะเป็นการใช้ชีวิตของมนุษย์เผ่าพันธุ์หนึ่งทางแถบภาคเหนืออยู่เขตใดเขตหนึ่งในสมัยหนึ่งของประเทศไทยแน่นอนล่ะพี่น้องหรือว่าง่ายๆก็คือมันเป็นประวัติศาสตร์ส่วนหนึ่งในพื้นที่ทางภาคเหนือนี่แหละจริงๆแล้วในนั้นเขาเจ้ามีประวัติให้อ่านอยู่ในงานน่ะนะข่อยก็บ่ได้อ่านดอกข่อยมีแต่ย่างชมงานซื่อๆใจนั่นว่าสิย่างไปหาของกินซื่อๆดอกพี่น้องแต่ว่าเบิ่งแล้วมันบ่แม่นแนวที่ข่อยสิกินได้จักอย่างขอบว่าบ่เคยกินน่ะนะพี่น้องก็เลยบ่กล้าลองแต่ก็ย่างชื่นชมงานเขาเจ้าเนาะเขาเจ้าจัดงานออกมาได้ดีแฮงแหม
นี่บัดนี้ลงเข้ามาอยู่อีกซีกโลกหนึ่งได้บัดที่นี่อ้าวอันนี้น่าจะเป็นอะไรที่ไฮเทคและทันสมัยที่สุดแล้วนะ
ยืนดูแล้วทำเหมือนรู้นะซีโบซีบายนะจักซีบอกอีหยังโอ้ยข่อยบ่ฮู้นำดอกอ้าวนี่เด้ก่อนที่จะออกไปจากงานข่อยก็เห็นอาหารที่คิดว่าเจ้าของน่าจะกินได้แล้วแหละมันคืออะไรเหรอมันคืออะไรเหรอมันคือไส้อั่วแต่ข่อยก็บ่ได้ซื้อค่ะย่างหนีออกมาจากงานซื่อๆเพราะว่าเป้าหมายของเฮาอยู่ข้างหน้าคืออะไรนั่นเหรอตามมาดูสิคะสิพาไปเบิงนี่แหละค่ะพวกเราก็เดินตามหลังกันต้อยต้อยมาแบบนี้นะเดินไปเรื่อยๆก่อนนะว่าไม่รู้มันอยู่ตรงไหนเหมือนกันตอนนี้ก็ย่างหาส่วนน้องนิชาก็ลุ้นระทึกมากๆว่ายามใดสิฮอดนะจ๊ะป๊าป๊าขาโอ้ยอีแม่ก็บ่ฮู้คือกันเด้อนี่เด้ออีแม่ก็ย่างนำก้นคือกันน่ะหลายอยู่วงใดอ้าวขึ้นบันไดไปอีกสันพุ่นโบนึกว่าใกล้จะฮอดแล้วมันยังไม่ฮอดอีกเหรอเนี่ยโอ้ยสันละเหนื่อยจริงเลยอุตาพี่น้องหน้าข่อยคือมาเป็นตาย่านแถวบันนี่หน้าซีดปานไก่ต้มโอ้ย มาเดินในห้างอะไรทำไมมึงทำหน้าจืดอย่างนี้ละสาวแว่เอ๋ยทำไมมึงไม่แต่งหน้าสวยๆเหมือนเขามาใส่ขาสั้นใส่กางเกงฟิตฟิตฮัดฮัดใส่เสื้อโซนมคือเขามาแหมทำไมมึงไม่ใส่มาแบบนั้นละแว่โอ้ยข่อยสิฮู้ฉันตีว่าเขาสิพามาจังสี่เนาะก็มาอืดลืดอาลาดตามสไตล์ข่อยนั่นล่ะเฮ้ยเอาอีกแล้วพาขึ้นบันไดอีกแล้วมันยังไม่ฮอดอีกเหรอโอ้โหสิ่งที่ตามหาทำไมมันลึกลับจังเลยมันหายากขนาดนั้นเลยเหรอโอ้ยคนดูก็ลุ้นตามจนฉี่จะเล็ดโอ้ยคนพากก็เหนื่อยจนคอจะเคล็ดอยู่แล้วจ้าพี่น้องจ๋าเอ้านั่นไงความหวังเราเจอแล้วค่ะเห็นไหมคะว่ามันคืออะไรแทนแทนแทนโยโย่แลนด์อ้าวผ้าข่อยมาปล่อยในสวนสนุกสันตีอุ๊ยย้อนวัยเด็กค่ะพี่น้องค่ะ โอ้โห เข้ากับหน้าตาข่อยแห้งบาดที่นี่เครื่องเล่นอยู่ในนี่มีตั้งแต่วัยข่อยทั้งนั้นโอ้โห หลังจากที่ย่างผ่านเครื่องเล่นมาเป็นร้อยอย่างพันอย่างแต่น้องนิชากับบ่เล่นอย่างจักอย่างนี่ค่ะสิ่งที่นางต้องการก็คือจะมาทำงานศิลปะค่ะนางกำลังเลือกสรรอยู่นะคะว่าจะเอาอะไรดีแต่ที่เห็นนางถืออยู่ในมือนี้ก็คาดว่าน่าจะใช่อันนี้แหละพอรู้ว่าลูกจะเอาอันนี้คุณพ่อก็งวกซ้ายงวกขวาหาพนักงานนะคะว่าเออจะเอาอันนี้แล้วนะครับทำยังไงครับต่อไปครับพนักงานบอกมึงไม่ต้องทำอะไรเลยมึงจ่ายตังค์ให้กูอย่างเดียว <laughs> บ่ค่ะเขาเจ้าบ่ได้เว้าจังสี่ดอกค่ะข่อยนี่ล่ะเป็นคนเว้าเอง <laughs> เพิ่นกับบริการลูกค้าดีดีแนะนำก็ดีพร้อมเว้ากะม่วนค่ะพูนได้โต๊ะแล้วค่ะน้องนิซ่าเออไปทางพี่ไปทางพี่แบบนั้นเอออีแม่กำลังย่างไปหาค่ะมาดูสิคะว่าน้องนิชาเขาจะทำสีมันคืออะไรเหรอคุณแม่ก็ยังไม่รู้เลยนะเพราะว่าคุณแม่ยืนถ่ายรูปอย่างเดียว ยไปยืนใกล้ไม่ได้เดี๋ยวเราได้จ่ายตังค์พอคุณพ่อได้ยินแบบนี้ก็คงอยากตะโกนออกมาดังๆว่าคนที่จ่ายตังค์คือฉันค่ะเธอไม่ได้จ่ายสักทีหรอกจะบอกให้ ไม่ว่าจะออกจากบ้านใกล้หรือไกลจ่ายน้อยจ่ายมากเธอก็ไม่เคยได้จ่ายเออนี่ความในใจเล่าเด้เนาะแล้วคงสิอยากเว้าเด้เนาะสิอีหยังก็ตามแต่น้องนิชาเราก็บ่ได้มาคิดดอกว่าผู้ใดสิเป็นคนจ่ายเงินผู้ใดสิคิดจะเฮ็ดอีหยังโอ้ยน้องบ่ได้สนใจอีหยังเลยค่ะนางทำหน้าที่ของนางอย่างเดียวนั่นก็คือเทสีลงไปตามสไตล์ที่ฉันกำลังอยากสิแหกส่วนอีแม่ก็ได้แต่นั่งอยู่ข้างๆแล้วก็ลุ้นให้กำลังใจต่อไปบ่บอกบ่บอกอิหยังทั้งสิ้นเพราะว่าข้อยอยากนอนพี่น้องเอ่ยก็แล้วแต่นางสิเฮ็ดผลงานออกมาเป็นจังใดก็ตามสไตล์ของนางแล้วแต่สิเฮ็ดนั่นล่ะแต่แนมเบิ่งละเออก็สวยดีนะเนี่ยมันคืออะไรเหรอน้องนิชาขณะที่เฮ็ดอยู่นั่นนางกับพรรณนาบอกว่าอันนี้มันคือที่รองแก้วนะคะคุณแม่ขาทั้งสองอันเลยนะคะถ้าทำแบบนี้ซื้อซีซีเสร็จแล้วลูกอย่างงนอย่างนี้เอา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 ไปให้เขาอบแล้วมันก็สิเป็นที่รองแก้วในระหว่างที่เอาผลงานน้องนิชาไปอบอยู่นั่นเจ้าหน้าที่เพิ่นก็บอกว่ารออีกประมาณจักห้านาทีเด้อจังมาเอาเพิ่นว่านางก็สิไปนั่งถ่าอยู่ซื่อๆสันติค่ะนางก็อ้อนพ่อค่ะบอกว่าหนูอยากเล่นเครื่องเล่นอันนี้เพิ่นว่าเอออีพ่อก็เลยได้ไปซื้อบัตรมาให้เล่นพุ่นน่ะดีใจหลายพี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นสิได้มาปล่อยปลดปล่อยพลังเพิ่นนั่นล่ะเล่นเอาก็คักโลดลูกมื้อนี้เป็นวันของหนูค่ะ
เบิ่งตอนออกมาเนี่ยเป็นหยังเหงื่อเต็มหัวโอ้ยก็เล่นคักเล่นแน่เนาะพุ่นเพิ่นมีหมู่เล่นนำพร้อมก็สมพ่อแม่ ออกมาจากเครื่องเล่นของเพิ่นว่าสิข้ามไปเอาผลงานของน้องนิชาที่เขาเจ้าอบไว้ให้รถไฟมาพอดีก็เลยได้ยืนท่าให้รถไฟไปก่อน
พ่อย่างมาฮอดร้านมาเอาผลงานที่น้องนิชาเฮ็ดไว้เพิ่นก็ได้บอกพ่อว่าหิวจังเลยว่าซั่น
ก็สิได้พากันไปหาแนวกินกินก่อนแล้วจั่งสิได้กลับบ้านตำบักหุ่งไก่ย่างเท่านั้นค่ะที่ฉันโหยหาอยู่ตอนนี้เมื่อยหลายย่างออกมาจากโซนของเล่นแนมหาร้านตำบักหุ่งอยู่หั่นมาแนมเห็นบรรยากาศงานข้างล่างที่ว่าเขาเจ้าจัดพี่น้องเออเบิ่งจากมุมนี้ก็งามดีเด้เนาะฮอดร้านกับข้าวแล้วจ้าแต่ว่าบ่แม่นร้านตำบักหุ่งเด้นี่ให้น้องนิชาเป็นคนเลือกโอ้ยก็ถูกใจนางแล้วเนาะนางมากินราเมงบัดทีนี้มากินอาหารญี่ปุ่นข่อยมาสิกินเป็นละพี่น้องลิ้นข่อยมันก็คุ้นเคยแต่กับแจ่วกับปลาแดกโอ้ยมันสิกินแซ่บซั่นติมื้อนี้แล้วเบิ่งอาหารที่เพิ่นสั่งมาจักอีหยังแหน่ราเมงข้าวหน้าปลาอีหยังแหน่ก็บ่ฮู้ข่อยกินบ่เป็นทั้งเกี๊ยวซ่าทั้งเฟรนช์ฟรายทอดทั้งไก่ทอดเพิ่นว่าโอ้ยเอออันไก่ทอดนี่สิพอกินเป็นอยู่ดอกคิดฮอดข้าวเหนียวจ้ำแจ่วอยู่ห้องเด้